กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมแบบ นิมจีทีวีตัวปลอมเหมือนเดิมแต่ผมไม่ใช่ตัวจริง ไอตัวจริงเนี่ยมันไปเรียนอยู่ณขณะนี้ แล้วผมก็กลับเลิกเที่ยงโรงเรียนผมเลิกเที่ยง แล้วก็ทำการแฮกช่องมันยังไงล่ะไอ้ฮีไอ้ฮีไอ้ฮี
บาปที่ไหนเราไม่เคยหวั่น
แปลว่าอะไรอ่ะ
อ่าแปลว่าอะไร
โอ๊ย
อ่าแปลว่า
ไอ้ฮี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  ผมนะ ได้ทำการแฮ็กช่องคนนี้เป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวมาดูช่องมันกันหน่อยก็แล้วกันไอ้เฮียบอยเนี่ยมันชื่อว่าบอยเหรอ โอ้อะไรมากวะเนี่ย อ๋อ
พ่อค้า
ฝีมือยังไม่แท้แค่มากนะ อ๋อไอ้ไก่ไอ้กากโอ้ยทำคลิปจังกากเลยทุกคน โอ้โห อะไรวะเนี่ยมาเดี๋ยวพาไปดู intro ลับดีกว่าเดี๋ยว มันหามันบอกว่าเนี่ยเป็น intro ของมันใช่ไหม ที่ไม่ใช่ตัวเต็ม เนี่ยไม่มีเสียง ไม่มีเสียงเนี่ย โหยังไก่เลย วู้ยังไก่เลย ไอสัตว์เอ้ย งั้นเอาไปว่าเดี๋ยวไปดู intro ลับของมันหน่อยก็แล้วกัน โอเค ทุกคน intro ลับของมันนะไปดูกันก่อน นี่ต่างหากคือ intro ลับของมันเดี๋ยวตัดคลิปก่อน อ่า เป็นไง เดี๋ยวเราได้ย้อนตรงนี้ก่อน อ่า โอ้โหเป็นไง ก็แบบผมแฮกช่องมันแล้วนี่ก็คือ intro ที่แท้จริงของมันนะครับ
เอ็งใช้แอปอะไรตัด
ไม่รู้เรื่องเว้ย ยุ่ง เฮ้ยแฮกช่องมันก่อนไอ้บอยนี่มันใครวะ กำลังทำคลิปเว้ย แล้วด้วยไอ้ไก่เอ้ยโอ้ intro มันก็ยังเบี้ยวเบี้ยวเลย โอ้โห ไหนไปดูวิดีโอดาวน์โหลดของมันหน่อยสิ อันนี้ intro ลับของมันนะ ที่มันไม่เคยเปิดเผยนะมันอัดคลิปไว้แล้วล่ะ มันไม่เคยลง YouTube เอาไปว่า กูขอมาดู วิดีโอดาวน์โหลดโอ้ยี่สิบหกรายการ อะไรบ้างวะเนี่ยเวลาปีสองพันยี่สิบเอ็ดเก็บ
เราทำไม่ได้หรอก
เอางั้นเลยเหรอ ยอมแพ้แค่เนี้ยนะ
ข้าน่ะเป็นตัวร้าย ข้าไม่ได้ช่วยผู้คนข้าไม่ได้เหาะหายเข้าไปในกลีบเมฆซะหน่อย
โอ้เพลงเดียวกันกับ intro มันเลยทุกคน
และข้าก็ไม่ได้มาเป็นผู้กำกับ
เพลงเดียวกันกับ intro มันเลย เดี๋ยวคัดลอกลิงก์ก่อน อ่ะ จะได้ทิ้งลิงก์ไว้ เวลามันมาเห็นช่องของมันถูกแฮ็กเนี่ย มันจะได้ร้องไห้
คนที่ไม่รู้จักความเจ็บปวด จะไม่รู้จักความสงบที่แท้จริง
แท้จริง
พวกเราคือเคน
เราคือเท คือเทพเจ้า
คือเทพเจ้า
ไหนช่องมันเนี่ย เออ
หัวหน้าหน่วยที่สองของโจรสลัดหนวดขาว
โจรสลัด ข่าว
โปโตกัส
โจรซับ
ดี
ดี
เอส
เยสลองตาย
คนที่ไม่
แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย ดูดิ
เพื่อให้ผู้คนที่ถูกฆ่าได้ตาย
โอ้โห
เพื่อที่จะไม่ให้มีผู้เคราะห์ร้ายเพิ่ม แน่นอนว่าผม ยินดีตัดหัวเหล่าอสูรโดยไม่ปราณีครับ
จะสี่นาทีแล้วเนี่ยไอสัตว์เอ้ย
แต่ผมเนี่ย จะไม่มีวันเหยียบย่ำอสูรที่ทนทุกข์และนึกเสียใจกับการกระทำของตนเอง
เฮ้ย อย่ายุ่งเองเขาอัดคลิปอยู่
รุ่นพี่รุ่นพี่อีกฝ่ายน่ะเป็นพลเรือเอกใช่นะครับ
โอเค คัดลอกลิงก์
เป็นพลเรือเอก
งูที่เลื้อยบนดิน แต่ฝันว่าโบยบินสู่ฟากฟ้า
แปลว่ากู
ยังไงมันก็เป็นไป